สามวา วันนี้ก็มา ร่วมรายการเปิดใจ แดงสามวา ต้องขอขอบคุณพิธีกรนะครับวันนี้ที่ให้โอกาสผมแดงสามวา ได้มา เล่าเรื่องราวในอดีตนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณคุณแดงสามวานะคะ ที่เสียสละเวลานะคะมาให้สัมภาษณ์นะคะ ก็ขอยิงคำถามแรกเลยแล้วกันนะคะ คุณแดง ก่อนที่คุณแดงสามวาจะเข้ามาสู่เส้นทางนักสู้วิทยุชุมชนนะคะ คุณแดงสามวาเป็นใครทำอะไรมาจากไหนคะ
ผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับพื้นเพก็ อยู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับก็มาเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเหมือนกับ คนเหมือนกับบุคคลทั่วไปครับ ก่อนที่จะมาถึงวันนี้ก็ผ่านอุปสรรคผ่านปัญหามามากมาย โดยเฉพาะความ ไม่เป็นธรรมในสังคมตั้งแต่ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตั้งแต่พฤษภาธมิฬที่ผมได้มี บทบาทและก็มีความ เข้าถึงเข้าใจ ว่าปัญหาของบ้านเมืองของเราตั้งแต่ การเปลี่ยนแปลง สองสี่เจ็ดห้า เป็นต้นมาเนี่ย เราได้รู้ชัดเจนเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ก็คือความไม่เป็นธรรมสังคม ที่เรา ออกมาเรียกร้องออกมาต่อสู้
ค่ะ
แต่ ทั้งนั้นทั้งนี้ที่ผมได้มามาเป็นแดงสามวาวันนี้นะครับผมก็เข้าสู่ อาชีพ ผมผ่านอาชีพคนขับแท็กซี่มาก่อน เป็นขับแท็กซี่ตั้งแต่หนึ่งทอสองทอ
ค่ะ
ตั้งแต่ปีสองแปดครับผมผมขับขับรถแท็กซี่ตั้งแต่หนึ่งทอสองทอเพราะว่าสมัยก่อนมีรถ
ค่ะ
สองหมื่นคันครับเป็นรถ รุ่น ดี เอ็กซ์ ก็ สนใจการบ้านการเมืองครับ ขับรถก็ฟังแต่ข่าวสารไม่ไม่ไม่ฟังเพลงครับ
ค่ะ
แล้วก็ได้พบปะกับคนหลายวงวงการหลายอาชีพหลายระดับ ไม่ว่าจะเป็นพวก ด็อกเตอร์ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินเพื่อชีวิตเนี่ยเคยนั่งแท็กซี่ผมนะครับ
ค่ะ
นะแอดคาราบาวเนี่ยเคยนั่งแท็กซี่ผม
อ๋อค่ะ
เพลินพรมแดนเคยนั่งแท็กซี่ผม สอนชัยเมฆวิเชียรเคยนั่งแท็กซี่ผม อ่านี่คือคือในช่วงในอดีตที่ผ่านมา ก็ได้สอสอนะครับนิพิฏฐ์อินทรสมบัติเคยนั่งแท็กซี่ผมนะครับ อ่านี่คือความเป็นไปเป็นมาเราเจอคนหลากหลาย เราจะเราใช้โอกาสตรงนั้นนะครับ ในการที่จะมาสัมผัสมาเรียนรู้
ค่ะ
อ่าเพราะว่า โอกาสของคนขับแท็กซี่นี่มีมากกว่า คนที่ประกอบอาชีพอย่างอื่นในการที่เข้าถึง ข้อมูลข่าวสาร
ค่ะ
เข้าถึงข้อเท็จจริงของของสังคม เพราะว่าแท็กซี่เนี่ยจะเป็นหน้าตา ของประเทศครับคนที่ลงจากสนามบินเนี่ยต้องนั่งแท็กซี่ก่อนครับ นะมาสัมผัสกับแท็กซี่ก่อนนี่แหละสิ่งที่ผมได้มาและก็มีวันนี้นะครับ เวทีแรกนะครับที่ผมเริ่มย่างก้าวไป นะครับก็คือเวทีคาราวานคนจนนะครับ ที่สวนจตุจักร โดย ช่วงที่ผมขับแท็กซี่นะก็ ผมก็ได้ร่วมกับกลุ่มของ อาจารย์ชินวัฒน์หาบุญภาค ท่านตั้งสมาคมเป็น แท็กซี่เพื่อการท่องเที่ยวรุ่นแรกครับตั้งแต่สมัย ด็อกเตอร์พิจิตรรัตนกุลนะครับผมก็เป็น เป็นลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าเป็นเป็นแนวร่วมเป็นสมาชิกกับท่านชินวัฒน์หาบุญภาค
ค่ะ
หลังจากนั้นท่านก็ มาเปิดเวที ที่สวนจตุจักร ในนาม วิทยุชุมชนคนแท็กซี่
ตอนนั้นอาจารย์ชินวัฒน์หาบุญพาดได้ตั้งสถานีวิทยุชุมชน
ครับตั้งตั้งสถานีวิทยุนะครับด้วยการสนับสนุนจาก
ค่ะ
เมื่อก่อนก็ นะครับ ช่วยเหลือตัวเอง กระท่อนกระแท่นเปิดวันปิดสามวันอย่างนี้ครับ กำลังส่งก็ ไม่ได้ไกลนักนะครับ แต่ก็ได้รับการ สนใจนะครับของภาคประชาชนเพราะว่ามัน เป็นครั้งแรกนะครับถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ ของวิทยุชุมชน ที่ผลพลอยได้มาจากรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ ที่ได้เปิดโอกาสนะครับให้กับ ให้สิทธิ เสรีภาพ ในการ ให้บุคคลแสดงออก ในการคิดในการพูดการเขียนการแสดงออกสื่อตามสื่อต่างๆนี่แหละครับเป็นที่ไปที่มาของของแดงสามวาที่ผลักดันตรงนี้หลังจากนั้นนะครับหลังจากคาราวานคนจนและก็ แท็กซี่ก็รู้สึกว่าได้รับความนิยมมากขึ้นมากขึ้น ผมก็เป็นส่วนหนึ่ง นะครับในช่วงนั้นในการ เข้าสายเป็นผู้เข้าสาย ชื่อแดงสามวานี่มาจากไหน
ค่ะ
เหตุที่เป็นแดงสามวาก็คือผมอยู่เขตคลองสามวา
ก็เลยใช้ชื่อผู้เข้าสายว่า
กรุงเทพมหานคร ตั้งแต่ยังไม่มีเหลืองไม่มีแดงครับ
อ๋อใช้ชื่อแดงสามวามาตลอดตั้งแต่ยังไม่มีสีเหลืองสีแดง
เป็นชื่อแดงใช้ชื่อแดงสามวา ยังไม่มีสีไหนเลยครับตอนนั้น
เอ่อนี่แหละค่ะ
นี่ครับสิ่งที่ที่ความเป็นไปเป็นมาครับ หลังจากนั้นก็